โอเคค่ะ สไลด์โชว์โทรเวลานะคะ สิบห้า นาทีจับเวลาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่ม สอง นะคะ ขอนำเสนอโปรเจกต์ Upcycling Product จาก Waste ของบริษัท nestle ก่อนอื่นเราขอนำเสนอวิดีโอสั้นๆ ที่สื่อถึงแรงบันดาลใจและไอเดียของพวกเรานะคะ เพราะพวกเราเห็นว่าเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ทุกความใส่ใจเปลี่ยนโลกได้ขอเชิญรับชมค่ะ
คุณอยากส่งต่อโลกแบบไหนให้กับคนรุ่นถัดไป ไม่ว่าโลกแบบไหนที่คุณคิดก็เป็นจริงได้ ถ้าเราทุกคนเริ่มทำในสิ่งเล็กๆ ที่ทำเองได้ในทุกๆวัน แค่คุณเปลี่ยนมาใช้หลอดกระดาษ ก็สามารถช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆได้ เปลี่ยนมาดื่มน้ำจากขวดที่ใช้พลาสติกน้อยลง ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกสมดุลขึ้น เปลี่ยนมากินไอศครีมจากซองกระดาษ ช่วยลดพื้นที่สำหรับฝังกลบขยะทำให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น หรือเปลี่ยนมาดื่มกาแฟจากกระป๋องที่รีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยโลกประหยัดพลังงานได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยรักษาทรัพยากรให้รุ่นถัดไป วันนี้ nestle อยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนให้กับโลก ด้วยการเริ่มต้นเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ให้รีไซเคิลได้ทั้งหมด เพื่อโลกที่ยั่งยืนในวันนี้ และอนาคตที่ดีของรุ่นถัดไป เล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ ทุกความใส่ใจเปลี่ยนโลกได้
ครับจากที่ nestle มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนบรรจุทุกบรรจุภัณฑ์ใน nestle ให้รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อโลกและอนาคตที่ยั่งยืนนะครับทางกลุ่มสองของเราจึงขอนำเสนอโปรเจกต์ Net Zero Eco Camping by nestle นะครับจากที่เราทราบกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของโลกนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชากรและส่งผลต่อเราทุกคนนะครับที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่รุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ nestle ครับในฐานะผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดนะครับของโลกเราจึงตระหนักในการมีส่วนร่วมการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะครับและจากที่เราหาข้อมูลมานะครับของเว็บไซต์ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับพบว่า แปดสิบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคเนี่ยครับสนใจสินค้ากลุ่มอุปโภคและบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรองลงมากลุ่มอาหารและเครื่องดื่มดังนั้นเพื่อตอบรับพฤติกรรมของผู้บริโภคประกอบกระแสการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับหรือแคมปิ้งที่เริ่มเป็นนิยมเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวนะครับ nestle โรงงานนวนครนะครับซึ่งปัจจุบันเราผลิตกาแฟกระป๋องกาแฟผงสำเร็จรูปนม ยู เอช ที ที่มีการใช้วัตถุดิบหลากหลายซึ่งส่วนมากได้นำเข้ามาใช้ในรูปแบบของ Big Bag นะครับดังนั้นทางโรงงานจึงมีถุง Big Bag ที่เหลือเหลือจากการผลิตถึงปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบต่อปีและด้วยคุณสมบัติพิเศษของถุง Big Bag ที่มีความเหนียวหนากันน้ำโครงการจึงมีแนวคิดที่จะนำถุง Big Bag เหล่านี้มาทำผลิตภัณฑ์ Upcycling โดยการแปรรูป Big Bag เป็นเต็นท์สำหรับแคมปิ้งซึ่งสามารถเพิ่มยอดขาย nestle มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทและคาดว่าจะโตได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ปีครับ
ค่ะ เริ่มที่การวิเคราะห์ SWOT Analysis นะคะ จุดแข็งของเราค่ะ คุณสมบัติเด่นของ Big Bag คือทนทานทุกสภาวะอากาศค่ะ รับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม และติดไฟยากค่ะ ปรับได้หลายรูปแบบพกพาสะดวกค่ะ ตาม Product Design ของเรา เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะนำเอาวัสดุที่ไม่ใช้แล้วมาผลิตใหม่ค่ะ จุดอ่อนของเราค่ะ Big Bag ที่นำมาใช้มักเป็นวัสดุสีขาว ไม่มีลวดลายหรือสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ สินค้ามีราคาต้นทุนสูงกว่าเต็นท์ทั่วไปเนื่องจากต้องผลิตแบบ Upcycling nestle ไม่มีความรู้ความชำนาญในการผลิตเต็นท์เองค่ะ จำนวน Big Bag ต่อปีมีจำนวนจำกัดตามการใช้งานจริงของ nestle ค่ะ โอกาสหรือ Opportunity ค่ะ ปัจจุบันมีคนให้ความสนใจกับสินค้า Upcycling มากขึ้นค่ะ แล้วก็กิจกรรมกางเต็นท์พักแรมกำลังเป็นที่นิยมทำให้มีสถานที่สำหรับกางเต็นท์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ nestle มีพันธมิตรเกี่ยวกับสินค้า Upcycling อยู่หลายเจ้าในการผลิตค่ะ เพราะว่าทำโครงการเกี่ยวกับเอ่อสิ่งแวดล้อมมานานยาวนานค่ะ มีการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนเรื่องสินค้า Upcycling และมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศค่ะ อุปสรรคค่ะ สถานการณ์โควิดทำให้การท่องเที่ยวมีข้อจำกัดมากขึ้นค่ะ สภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันอาจส่งผลกระทบต่อการซื้อสินค้าค่ะ สภาพอากาศและภัยธรรมชาติต่างๆ ก็เป็นข้อจำกัดในการกางเต็นท์ค่ะเอ่อทำจากการวิเคราะห์ SWOT ทำให้เกิดกลยุทธ์ดังนี้ค่ะ กลยุทธ์เชิงรุกค่ะ มุ่งเน้นการนำเสนอสินค้า Upcycling ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีคุณภาพสูง โดดเด่นเรื่องความคงทนค่ะ พัฒนาสินค้าให้มีรูปแบบหลากหลายและใช้งานง่ายเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าค่ะ กลยุทธ์เชิงแก้ไขค่ะ ร่วมมือกับแบรนด์และพันธมิตรต่างๆ เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์และพัฒนาคุณภาพสินค้าอย่างสม่ำเสมอ มีการร่วมมือกับทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ เพื่อจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ กลยุทธ์เชิงปเอ่อเชิงป้องกันค่ะ มีการแนะนำการใช้งานในรูปแบบอื่นๆ นอกจากเต็นท์ค่ะ สามารถปรับการใช้งานเป็นเปลญวนได้ หรือนำเสนอการใช้งานเต็นท์ขนาดเล็กที่สามารถกางได้ในบ้านค่ะ เป็นกิจกรรมภายในครอบครัว หรือนำเสนอเต็นท์ที่มีความคงทนค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าต่อการซื้อหนึ่งครั้งค่ะ กลยุทธ์เชิงรับค่ะเอ่อเพิ่มผลิตภัณฑ์พร้อมชุดอุปกรณ์กางเต็นท์ที่สามารถสร้างสรรค์เอ่อพร้อมชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะออกแบบลวดลายบนเต็นท์ในสไตล์ของตัวเองได้ค่ะ และยังเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนๆหรือครอบครัวในขณะที่ออกไปข้างนอกไม่ได้ในช่วงนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ
ครับ อ่าครับวัตถุประสงค์ของแผนการตลาดนะครับ วัตถุประสงค์ทางด้านการเงินต้องการกำไรสุทธิที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปีแรก ภายในระยะเวลา สาม ปี ต้องการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุประสงค์ด้านการตลาดนะครับเป้าหมายระยะสั้น หนึ่ง ปีก็คือสร้างความรับรู้ของลูกค้าสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ Upcycling เต็นท์ของ nestle สร้างความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เต็นท์ของ nestle ให้กลุ่มลูกค้าเกิดความสนใจทดลองใช้แล้วก็ยอมรับผลิตภัณฑ์นะครับ ต้องการยอดขายร้อยล้านในปีแรกนะครับ เป้าหมายระยะยาวทำให้ลูกค้ากลุ่มแคมปิ้งรับรู้ถึงจุดมุ่งหมายปราศจากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของ nestle และสร้างความภักดีต่อแบรนด์สินค้า ต้องการยอดขายเติบโตเพิ่มขึ้นปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นยอดขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตามลำดับครับ
ค่ะสำหรับ เอส ที พี นะคะในส่วนของ Segmentation จะแบ่งเป็น สี่ ด้านใหญ่ๆนะคะคือด้านด้านประชากรศาสตร์จะแบ่งเป็นอายุของผู้บริโภครายได้ income นะคะแล้วก็ด้านจิตวิทยาค่ะยกตัวอย่างเช่นรูปแบบการท่องเที่ยวค่ะด้านภูมิศาสตร์เช่นภูเอ่อภูมิภาคค่ะคนกลุ่มคนที่อาศัยในเมืองหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในชนบทเป็นต้นค่ะ ค่ะในส่วนของของ targeting targeting นะคะคือกลุ่มเป้าหมายที่เลือกก็คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในเมืองและต้องการการพักผ่อนหลีกหนีจากความเครียดและมีไลฟ์สไตล์ชอบการท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะชอบเข้าสังคมแล้วก็ชอบถ่ายรูปแนวธรรมชาติค่ะโดยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปหรือมีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ ส่วนของเอ่อ เอส ที พี ด้านด้าน positioning ค่ะสำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบในการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติแบรนด์ของเราจะเป็นเต็นท์ที่มีคุณภาพสำหรับการตั้งแคมป์ที่เน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดังนั้นลูกค้าจึงจึงสามารถเชื่อมั่นในคุณภาพและผลิตภัณฑ์ที่และเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นเพราะทีมพัฒนายึดมั่นในเป้าหมาย Good Food Good Life เพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้ลูกค้าเสมอมาค่ะ จุดเด่นของแบรนด์นะคะก็คือเป็นการเน้นวัสดุอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะการออกแบบที่เรียบง่ายติดตั้งไม่ยุ่งยากค่ะมีความคุ้มค่าสมเหตุสมผลแล้วก็แข่งขันราคาแข่งขันกับคู่แข่งได้ค่ะโดยที่โลโก้ของแบรนด์เราคือจะเป็นจะเน้นเรื่องเอ่อสัญลักษณ์ของของของรีไซเคิลค่ะแล้วก็สีจะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินค่ะ ค่ะด้านถึงอ่ากรอบการแข่งขันค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของของ Millennial ค่ะชอบการท่องเที่ยวนะคะเป็นต้น พี โอ พี ก็คือเป็นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพค่ะเพราะว่าแบรนด์ nestle เป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วไปอยู่แล้วค่ะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลค่ะส่วนข้อแตกต่างที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆก็คืออ่าจุดเด่นที่สินค้าผลิตออกมาโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมค่ะโดยที่อ่าอ่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยไม่ยังไม่ยังยังไม่ค่อยมีแนวคิดแนวแนวนี้นะคะแล้วก็จุดเด่นด้านอื่นๆก็คือประกอบง่ายและไม่ยุ่งยากค่ะส่วนแบรนด์ Essence ก็คือ Good Food and Greener Camping Experience ค่ะในด้านของผลิตภัณฑ์นะคะคือทางทีมพัฒนาค่ะเลือกใช้เป็นกระป๋องและห่วงห่วงอลูมิเนียมค่ะแปรรูปเป็นโครงสร้างนะคะขวดน้ำพลาสติกและฝาขวดจะแปลงรูปเป็นข้อต่อแล้วก็ชิ้นส่วนพลาสติกค่ะแล้วก็ส่วนถุงกระสอบจะแปลแปลเป็นผ้าใบและพื้นเต็นท์ค่ะเอ่อแผนผังผลิตภัณฑ์หลักของเราจะแบ่งเป็นแค่เต็นท์สนามทั่วไปค่ะโดยที่จะแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือเต็นท์สำหรับ หนึ่งถึงสอง คน สามถึงสี่ คน แล้วก็ ห้า คนค่ะโดยแบ่งเป็น ห้า เอส เค ยู ค่ะอันนี้คือรูปภาพโดยคร่าวๆนะคะแล้วก็อาจจะมีตัวของเอ่อสินค้าที่เป็น co-branding ค่ะเช่น co กับ Nintendo เพื่อให้มีความแปลกใหม่ด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับกลยุทธ์ด้านราคานะครับการตั้งราคาของแบรนด์ของเรานะครับจะตั้งราคาเพื่อเน้นกำไรให้กับบริษัทมากที่สุดนะครับโดยมีการควบคุมค่าใช้จ่ายของการแปรรูปวัสดุเหลือใช้นะครับทำให้ในส่วนนี้นะครับเราไม่มีในส่วนของค่าวัตถุดิบนะครับโดยวัตถุประสงค์ในการตั้งราคาของเรานะครับหนึ่งก็คือเพื่อให้ได้ผลตอบแทนหรือกำไรมากที่สุดนะครับสองเพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้และสามเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ครับ ต่อไปเลยครับ ครับเราเทียบราคาขายอิงราคาคู่แข่งนะครับแล้วก็ตั้งราคาที่แข่งขันได้ตาม brand positioning นะครับให้มีความสมเหตุสมผลและทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถูกหรือแพงจนเกินไปครับต่อไปเลยครับ กลยุทธ์ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับเราแบ่งออกเป็นสามช่องทางนะครับผ่าน Push and Pull Strategy นะครับโดยแบ่งเป็น Push Strategy ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยช่องทางแรกก็คือตัวแทนจำหน่ายนะครับมีการจัดจำหน่ายผ่านทางร้านอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะครับเช่น Super Sport Pro Camping หรือ Decathlon นะครับช่องทางที่สองคือผ่านช่องทางห้างสรรพสินค้าโดยขั้นแรกของเรานะครับเริ่มจัดจำหน่ายผ่านห้าง Central Department Store นะครับโดยมุ่งเน้นที่สาขาในตัวเมืองภายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ โดยมีตัว Incentive โปรแกรมของเรานะครับก็คือมีส่วนลดเงินคืนให้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มียอดขายถึงเป้าครับมีการสนับสนุนส่วนลดสำหรับงานโปรเจกต์หรืองานประมูลนะครับแล้วก็มีการจัด display ในร้านครับตัว Personal Touch and Service Level นะครับเช่นการรักษาคำมั่นสัญญาความลับของคู่คู่ธุรกิจนะครับมีการยืนราคาเป็นช่วงเวลาครับตัว Technical Support เช่นการฝึกอบรมแก่พนักงานขายในบริษัทคู่ค้านะครับและตัว Resource Support คือการ ซื้อขายแบบเงินเชื่อครับต่อไปเลยครับ ต่อไปเป็นตัว Pull Strategy ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านช่องทางที่สามก็คือการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็คือผ่านทาง Shopee Lazada และ เจ ดี Central นะครับโดยมี Sale Promotion ก็คือเช่นการจัดราคาโปรโมชั่นในช่วงเวลาพิเศษต่างๆหรือการจัดกิจกรรมนอกสถานที่นะครับโดยมีตัว Resource Support ก็คือการซื้อขายโดยเงินสดและบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับตัว Service Level คือการส่งมอบสินค้าที่ตรงตามกำหนดและสินค้าที่มีคุณภาพครับ ต่อไปเลยครับ กลยุทธ์ด้านการตลาดนะครับเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอยู่ในช่วง Introduction Period นะครับทำให้เราต้องเน้นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโฆษณาและก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับโดยการเน้นจุดเด่นในกระบวนการ Upcycling ทำให้ <coughs> ทำให้ลูกค้าเห็นถึงคุณค่าของแบรนด์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและสังคมนะครับโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางหลักของ nestle ประเทศไทยผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ครับต่อไปเลยครับ ตัว Brand Ambassador นะครับของเราเลือกเป็นดารานักแสดงนะครับคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีซึ่งมีไลฟ์สไตล์ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแคมปิ้งและอนุรักษ์ธรรมชาติครับ ต่อไปเลยครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของเรานะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด แคมเปญค่ะ แคมเปญแรกนะคะ ชื่อ Net Zero Real Nature Real You ค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น Push Strategy สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีการสนับสนุนการทำสื่อโฆษณาให้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็จะมีการจ้างพนักงานแล้วก็ให้ Incentive ห้าสิบ บาทต่อการขาย หนึ่ง เต็นท์ค่ะ รวมถึง Push Strategy เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะมีการ ทำให้ลูกค้าเนี่ยจับฉลากนะคะ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ โดยรางวัลเนี่ยจะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเช่นนาฬิกา Mi Band นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ผู้ที่ได้รับยอด like and share สูงสุดสิบอันดับแรกนะคะ จะได้ Meet and Greet กับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ค่ะ ต่อไปเป็นแคมเปญที่สองนะคะ จะชื่อแคมเปญว่า More Redeem More Profit ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยนะคะ โดยอินฟลูเอนเซอร์จะได้รับ สองเปอร์เซ็นต์จากยอดขายผ่านโค้ดนะคะ ที่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีการสนับสนุนอุปกรณ์การถ่ายทำต่างๆนะคะ ส่วน Pull Strategy เนี่ยจะเป็นกิจกรรม camping trip นะคะ โดยเราจะสุ่มคัดเลือกจากลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์จำนวน สาม รางวัลนะคะ ไปแคมปิ้งกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ แคมเปญที่สามนะคะ ชื่อแคมเปญว่าเอ่อ Summer and Winter Camping X Central Plaza นะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อการตั้งอีเวนต์นะคะ ผ่านห้างสรรพสินค้าค่ะ โดยเราจะให้พื้นที่ในการจับจัดจัดจำหน่ายสินค้านะคะ กับพนักงานขายค่ะ โดยจะมีrebate ให้สินค้า หนึ่ง ชิ้นนะคะ จะได้รับเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นค่ะ ส่วนลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ครบ สองพัน บาทนะคะ จะได้ gift voucher ซื้อผลิตภัณฑ์ในงานมูลค่า สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปแคมเปญที่ สี่ ค่ะ ชื่อแคมเปญว่า Winter in Love X Big Mountain Music Festival นะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมร่วมกับเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ โดย Push Strategy เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราจะสนับสนุนเต็นท์ของเรานะคะ ภายในงานคอนเสิร์ตนี้นะคะ Pull Strategy เนี่ยเราจะให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยแสดงบัตรเข้าชมงานนะคะ แล้วก็รับคูปองส่วนลดเต็นท์ของเรามูลค่า หนึ่งร้อย บาทภายในงานค่ะ ต่อไปเป็นแคมเปญที่ ห้า ค่ะ เอ่อชื่อแคมเปญ Save the Earth Save Your Life นะคะ ปลูกป่าเพื่อรักโลก อันนี้จะเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะคะ ที่ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าร่วมมาทำกิจกรรมปลูกปลูกป่าค่ะ โดยในพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็จะให้พื้นที่แสดงสินค้าเต็นท์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถโพสต์ภาพขณะทำกิจกรรมปลูกป่านะคะ พร้อมติด แฮชแท็ก Save the Earth by Net Zero ค่ะ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะ เป็นเต็นท์รุ่น เอส ทู โฟร์ ทู ค่ะ โดยการสุ่ม สาม รางวัลค่ะ ต่อไปแคมเปญที่ หก นะคะ ชื่อแคมเปญว่า Show Your Idea to the World ค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมประกวดเต็นท์สวยงามนะคะ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะได้รับเอ่อ gift voucher นะคะ มูลค่า สองแสน บาท หนึ่งแสน บาท ห้าหมื่น บาท สามหมื่น บาท และ หนึ่งหมื่น บาทตามลำดับค่ะ แล้วก็แคมเปญสุดท้ายนะคะ เป็นแคมเปญ Flash Sale X Shopee ค่ะ โดยเราจะทำการจัดโปรโมชั่นร่วมกับ Shopee นะคะ ในวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สอง เดือน สอง ไปจนถึง สิบสอง เดือน สิบสอง ค่ะ โดยลูกค้าเนี่ยสามารถกดโค้ดผ่านแอป Shopee เพื่อรับ cashback ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อสั่งซื้อผ่านเอ่อ Nestle Shopee Mall ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแกนชาร์ตแสดงแคมเปญทั้ง เจ็ด แคมเปญค่ะ ตลอดทั้งปีของเราค่ะ สไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นการพยากรณ์ยอด
เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ
ปีแรกนะคะ จะมี Big Bag หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบ เราจะพยากรณ์ว่าจะมีปริมาณการขายเต็นท์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันยี่สิบสอง หลังนะคะ โดยแบ่งจำนวนตามตารางนะคะ คิดเป็นยอดขายทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านบาท และมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์ค่าใช้จ่ายค่ะ ทีมพัฒนาได้พัฒนาได้พยากรณ์ต้นทุนค่าต้นทุนขายเทียบกับยอดขายแบ่งตามประเภทของเต็นท์นะคะ เป็นขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นะคะ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายผันแปร สี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ มาจากค่านายหน้าและสำหรับและ ค่านายหน้าสำหรับพนักงานขายค่ะ ส่วนต้นทุนคงที่ สามสิบสาม ล้านจะมาจากกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเป็นหลักค่ะ ต่อไปเป็นตารางคำนวณหากำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ เมื่อนำมาคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะ ในปีหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะผลิตต้องผลิตและจำหน่ายไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หลัง ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน หลัง และปีสุดท้าย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังค่ะ สำหรับงบกำไรขาดทุนนะคะ เราจะได้กำไรในปีแรก สิบห้า ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย และเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปค่ะ สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ได้วางไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นสไลด์การเปรียบเทียบนะคะ หากเราขาย Big Bag เป็น scrap ให้กับบริษัทรับซื้อของเก่านะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อใบ ซึ่งจะได้เป็นเงิน แปดล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าเกิดเรานำมาผลิตเต็นท์ จะจะสามารถสร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
หมดเวลาค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการควบคุมผลการดำเนินงานทางด้านการตลาดค่ะ โดยจะมีการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับกลุ่มกับเป้าหมายนะคะ โดยได้จัดทำตารางแผนการดำเนินงาน
หักคะแนนค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีในเรื่องของไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ ทำการศึกษาความเป็นไปได้ เลือกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาผลิตภัณฑ์และทดสอบผลิตภัณฑ์ พัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ จากนั้นในไตรมาสที่ สาม นะคะ ทำการวิเคราะห์ธุรกิจ วางแผนการตลาด วางแผนการผลิต และในไตรมาสที่ สี่ นะคะ จะดำเนินการผลิตแล้วก็ควบคุมคุณภาพและเปิดตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทำการวางจำหน่ายนะคะ ร่วมกับจัดรายการส่งเสริมการขาย ร่วมกับตรวจสอบความพึงพอใจของลูกค้าหลังการวางจำหน่ายทุกๆ สาม เดือนค่ะ ต่อไปนะคะ แผนฉุกเฉินค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ด้านนะคะ ด้านที่ หนึ่ง ก็คือแผนสำรองทางด้านการตลาดค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กรณีนะคะ โดยที่มีเรื่องของผลการประกอบผลประกอบการปีแรกต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ทำการวิเคราะห์สาเหตุ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรับรู้ถึงความรับรู้ถึงคุณค่าของสินค้านะคะ ร่วมกับทำงานร่วมกับภาครัฐนะคะ จัดทำแคมเปญท่องเที่ยวค่ะ กรณีที่ สอง นะคะ หากผลประกอบการใน สาม ปีแรกต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ทำการวิเคราะห์หาสาเหตุค่ะ จากนั้นจะพิจารณาปรับแผนการตลาด โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ กรณีที่ สาม การเข้ามาในตลาดของคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำการจัดรายการส่งเสริมการขายเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ เอ่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความแตกต่างจากคู่แข่งค่ะ ต่อไปนะคะ แผนสำรองด้านการดำเนินการค่ะ แบ่งออกเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง คือหากยอดขายลดลงนะคะ ซึ่งหากลดลงต่ำกว่าเป้าหมายแต่ไม่ต่ำกว่าจุดคุ้มทุนเนี่ย ฝ่ายผลิตทำการลดปริมาณการผลิตลงนะคะ แต่หากลดลงในในเดือนใดเดือนหนึ่งสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายผลิตจะลดการชะลอการผลิตลงชั่วคราวค่ะ และหากยอดขายนะคะลดลงเป็นเวลา หก เดือนติดต่อกัน ฝ่ายผลิตจะหยุดการผลิต แล้วก็ลดสินค้าคงคลังนะคะ กรณีที่ สอง คือหากสินค้ามีความต้องการมากเกินกำลังการผลิตนะคะ จะทำการวางแผนจัดสินค้าคงคลังให้มีปริมาณเพียงพอค่ะ แล้วก็หา outsource และแหล่งสำรองจาก material อื่น ๆ ค่ะ ด้านที่ สาม นะคะ แผนสำรองทางด้านการเงินค่ะ แบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ กรณีที่ หนึ่ง คือหากยอดขายไม่เป็นตามเป้านะคะทำให้บริษัทขาดสภาพคล่องนะคะทำการกู้เงินจากทางธนาคาร
หมดเวลาค่ะ
เพื่อใช้เสริมสภาพคล่องค่ะ และปรับแผนการตลาดให้มีความเหมาะสมค่ะ กรณีที่ สอง นะคะ หากต้นทุนขายเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ต่อรองกับ outsource ค่ะ แล้วก็ทำการลดค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ สุดท้ายนะคะ คือแผนสำรองด้านอื่นๆค่ะ คือหากเกิดอัคคีภัยนะคะทำการทำประกันภัยป้องกันความเสียหายค่ะ แล้วก็สำรองสัตว์ outsource นะคะ ในส่วนของกลุ่มที่กลุ่มของที่ สอง นะคะ กลุ่ม Net Zero Eco Camping by Nestle นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เชิญอาจารย์ดรธีรรัตน์ค่ะ
ค่ะก็ ดีค่ะ เอา เอ่อ ของ Big Bag เนาะนะคะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบ ดู รายได้ด้วยเนาะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ แล้วก็ในส่วนของการเอ่อ เอ่อ อย่างอื่นนะคะ แคมเปญอะไรดูแบบว่าสร้าง awareness แล้วก็มีการใช้งานต่อได้ดี คือ ให้ซื้อเต็นท์แล้วซื้อไปทำอะไร ก็จัดกิจกรรมเลยนะคะ จะได้แบบว่าเอาเต็นท์ไปกางฟังเพลงกันนะ เอาเต็นท์ไปกางตอนปลูกป่ากันนะอะไรเงี้ยนะคะ คือซื้อแล้วได้ใช้ คือจัดหาที่ให้ใช้ต่อด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นระบบต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ก็มีนิดนึงตรงเรื่องของ pricing ที่บอกว่าต้องการ profit maximization นะคะ ตรงนี้เห็นเขียนมาก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะว่ามันจะได้ profit maximization ได้อย่างไรนะคะ ธรรมดาแล้วถ้าเป็น profit maximization ก็ต้องทำวิจัยหา demand เนาะนะคะ แล้วก็หาจุดที่ตั้งราคาแล้ว ก็จะต้องดูว่า ต้นทุนหักต้นทุนไปแล้วตรงนี้จะทำให้เกิด maximize profit ได้อย่างไรนะคะ ตรงนี้ยังไม่เห็นข้อมูลที่ชัดเจนก็เลย ได้แต่เคลมว่าตัวเองเป็น profit maximization แต่ว่าเอ๊ะแล้วที่มาหลักมัน profit maximization จริงหรือเปล่านะคะยังตรงนี้ยังไม่เห็นข้อมูล แล้วก็เรื่องของ positioning นะคะ Positioning เนี่ย เอ่อ วาดภาพ positioning มาเนี่ย ของนี่เนี่ยตรงกลางอะลองเปิดภาพ positioning นะนิดนึงนะคะ positioning เนี่ยคือสิ่งที่เราเอา พี โอ ดี ของเรามา เอ่อย้ำเตือนตัวเราเองว่าเราจะไปทางไหนเด่นทางไหนกว่าใครนะคะแต่กลายเป็น เราด้อยกว่าอีก ยี่ห้อเลยอยู่ทางขวาเต็มไปหมดเลยนะคะก็เลยกลายเป็นอ้าวแล้วถ้างั้นฉันจะเด่น นะคะ quality อยู่กลางๆแล้วค่ะอยู่กลางๆเอ่อ positioning map เนี่ยเราต้องเขียนให้เราแกนที่เขียนเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เราเป็น พี โอ ดี อะค่ะเราจะได้อยู่ทางขวาแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราเด่นกว่าใครอย่างแล้วคนอื่นล่ะเขาจะมาทางเราบ้างไหมอะไรเงี้ยทำให้เราเห็นว่าเขามาหาเราไหมแต่อันนี้กลายเป็นว่าเราก็กลืนกลืนกับเขา นะคะก็เลย อ้าวแล้วจะเรียกว่าเป็น positioning ที่ ดึงมาจาก พี โอ ดี ได้อย่างไรนะคะอันอื่นโอเคค่ะดีชอบในเรื่องของ เอ่อ ซี พี ที่ต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะเอ่ออาจารย์ว่ามีการใส่ข้อมูลแบบเข้าใจกันผิดนิดนึงตรง เอ่อแคมเปญเจ็ดแคมเปญนะคะ อืม ตรงเนี้ย สไลด์โชว์นิดนึง เอ่อดูใน detail ก็ได้ค่ะ ในรายละเอียดของแต่ละแคมเปญค่ะ อันไหนก็ได้ค่ะ อ่าไม่จำเป็นต้องมี push pull ในแคมเปญ communication นะคะ คืออย่างนี้เวลาอาจารย์สอนเอ่อเรื่อง place จำได้ไหมเราพูดถึงช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วพูดถึงกรณีที่เราใช้คนกลางหรือขายผ่านช่องทาง มันจะต้องเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยเหลือคนกลางแบบเป็นคู่ค้ามีทั้ง push กับ pull อะนะคะ แต่ว่าพอเราเอามาทำเป็นแคมเปญนะคะ แคมเปญเนี่ยคือการทำ communication ซึ่งแคมเปญเนี่ยจะมีไว้เพื่อขายผ่านคนกลางก็ได้ กลุ่มเป้าหมายเป็นคนกลาง แล้วก็ end user ของคนกลางก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ทุกแคมเปญเจ็ดแคมเปญเข้าใจปะ มันไม่ได้เป็น format นะคะว่าต้องมี push กี่เปอร์เซ็นต์ pull กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็น แล้วยิ่งที่เป็นแคมเปญสุดท้ายอะค่ะ เอ่อ sales กับ X Shopee อะค่ะ เห็นไหมตัวเองไปต่อไม่ได้เพราะตัวเองไม่มีคนกลาง เพราะตัวเองขายตรงที่ใน Shopee ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใส่ push เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ถูกต้องนะคะ เอาคำว่า push กับ pull ออกเลยค่ะ นะคะ ใส่รายละเอียดแคมเปญแต่ละอันว่ามันคืออะไร ใช้กลยุทธ์แบบไหน ไม่จำเป็นต้องมีการอัดไปที่คนกลางเสมอ เพราะว่าเอ่อบริษัทเนี้ยขายตรงที่ end user เองด้วยใช่ไหมคะ ออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เนาะไม่ได้ขายผ่านคนกลางเท่านั้น เนาะเคลียร์ไหมคะ เข้าใจกันนะคะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เข้าใจ โอเคค่ะ เอ่อ แล้วแคมเปญสี่ขอดูอีกอันแคมเปญสี่ เอ่อ ตรงที่เป็นการทำ push strategy อะค่ะ ใน box ที่บอกว่า push and pull นะคะ รายละเอียดแคมเปญเนี่ยนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์เต็นท์ของ Net Zero ภายในงาน อันนี้มันไม่ใช่ push push คือการผลักดันไปที่คนกลาง แต่ว่าอีเวนต์เนี้ยมันไม่มีคนกลางอะค่ะ มันไม่เกี่ยว
อาจารย์อ๋ออาจารย์คะขอตอบค่ะอันนี้เป็นงานของ Big Mountain ค่ะคือเราจะ co-brand กับคนกับเราจะเป็นโปรเจกต์กับ Big Mountain ค่ะอาจารย์
Big Mountain ไม่ได้รับสินค้าแล้วไปขายนี่ค่ะ เราเป็น partner กัน
เอ่อค่ะแต่ว่าในงาน Big Mountain จะมีการจะมีกิจกรรมค้างคืนค่ะอาจารย์ซึ่งเขาจะขายเต็นท์ของเราอ่ะจะเป็นซัพพลายเออร์ push ไปหาเขาค่ะ
อืม ขายเต็นท์เขาจะเป็นตัวกลางให้เราในอีเวนต์ถูกไหมคะ
เอ่อไม่ค่ะคือเราเราหาของเขาเป็นตัวกลางให้เราเถอะค่ะคือเราไม่ได้กางเต็นท์ให้กับลูกค้าค่ะเราเป็นเราเป็นเหมือนค่ะ
แปลว่าเขาจะซื้อเต็นท์ระยะยาวเลยใช่ไหมคะ หรือว่าจบอีเวนต์เต็นท์กลับมาเป็นของเรา อืม อุ๊ยมันเงียบไปแล้ว ค่ะ
ในงานคือซื้อค่ะเดี๋ยวนะคะ
ซื้อแล้ว Big Mountain จะเอาเต็นท์ไปใช้ตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอคะ ซื้อก็แปลว่า Big Mountain ไม่ใช่คนกลาง End User ไม่ได้มาซื้อต่อจาก Big Mountain แค่มาเช่าใช่ไหมคะ มาพักเนาะ
ค่ะมา
มาพักเนาะงั้น Big Mountain เป็นแค่ provider ผู้ให้บริการไม่ใช่คนกลางซื้อมาขายไปค่ะ เขาแค่เอาเต็นท์ไปตั้งแล้วให้คนมาพักจ่ายค่าเช่า อาจารย์ว่าโมเดลเนี้ยถ้าจะให้ Big Mountain เป็น partner หรือว่าเป็นคนกลาง เขาก็ไม่รู้จะเอาเต็นท์ไปขายใครต่อไงคะอืม เข้าใจตรงกันเนาะหรือว่ามีอะไรจะคอมคอมเมนต์
เอ่อค่ะเพราะว่าเพราะว่าบริษัทเราค่ะจะจะจะเป็นการขายค่ะเพราะว่าของเราเอากลับมาของเราก็ทำประโยชน์ไปได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยจะเป็นของทาง Big Mountain ค่ะที่พยายามที่จะเคลียร์เต็นท์ออกค่ะว่าอาจจะแบบว่าให้ลูกค้าค้างคืนแล้วก็ลูกค้าสามารถนำเต็นท์กลับไปได้เลยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะแบบโอเคกับการพักแรมอะค่ะแล้วก็สามารถเก็บเต็นท์กลับไปได้เลยเพราะว่าราคาอาจจะรวมอยู่แล้วค่ะในค่าเต็นท์อาจจะเป็นแนวแบบนั้นก็ได้ค่ะอาจารย์
อ๋อ เอาจริงๆนะ คนทักพักเต็นท์ซื้อเต็นท์กลับด้วยเหรอคะ
เออไม่ค่ะคือราคาที่ลูกค้าเขาซื้อตั๋วมาค่ะของมันจะเป็นแพ็กเกจเต็นท์อยู่แล้วค่ะดังนั้นถ้าเกิดเป็น
อ๋อเอาเต็นท์กลับได้ เอาเต็นท์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาว่าให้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 มาร่วมกิจกรรมในงานต่อไปหรืออะไรก็ได้ค่ะก็คือเป็นการส่งเสริมการการ reuse เต็นท์ก็ได้ค่ะอาจารย์
งั้นอาจารย์อาจารย์ว่ามันเป็นโม <coughs> โมเดลใหม่มากๆเลยที่คนไปพักเต็นท์แล้วกลับบ้านพร้อมเต็นท์ แล้วเขาจะกลับยังไงอะ มันใหญ่พอควรนะ
เอ่อ ไม่ค่ะ มันจะเป็นเต็นท์ขนาด ขนาดเล็กที่สามารถพับเก็บใส่ถุงได้ค่ะอาจารย์ เพราะว่าของเรา
อ๋อ
ค่ะ สามารถพับเก็บได้ ของเราก็จะได้แบบโพรโมตแบรนด์ของเราด้วยค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดี อย่างนั้นจริงก็ดี
ค่ะ
มันเป็นโมเดลที่ add value ให้กับธุรกิจ เอ่อ Net Zero เลยนะ เพราะว่าแทนที่จะซื้อมาขายไป ไปพึ่งพาร้านอุปกรณ์เดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไป เอ่อ ไป X กับธุรกิจที่เป็น organizer แล้วก็จัดเป็น outdoor event โดยที่มีองค์ประกอบหนึ่งของ outdoor activity คือเต็นท์ ก็โอเคนะ เป็นการทำ value added แต่
ใช่ค่ะ
แต่ต้อง ต้อง confirm แล้วก็เหมือนว่ามันเป็นการเล่าเรื่องก่อนว่าโมเดลเราเนี่ยจะไม่ จะเปลี่ยนรูปแบบการขายหรือเพิ่ม เพิ่มช่องทาง แทนที่จะขายผ่านคนกลางก็จะเป็น partner ที่เป็น organizer event เนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ หมดแล้วล่ะ ขอบคุณทุกกลุ่มนะคะ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะคุยกันกับท่าน